สวัสดีค่ะ ตอนนี้ณิชาก็ อยู่ที่งาน Tory Burch นะคะ จะพาทุกคนมาดูคอลเลกชันใหม่ก่อนใครเลย คอลเลกชันมี น่ารักหลายลุคมาก ณิชาจะพาเดินดูนะคะว่า มีแบบไหนบ้าง เริ่มจากนี่ก่อน เน้นสีเขียวกับชมพูนะคะ แล้วก็เป็นลายปริ้นแบบนี้ เดี๋ยวให้ นี่ น่ารักมาก ก็มี detail เยอะมากเลย มาแล้ว นี่ น่ารักมากค่ะ มีกระเป๋า อันนี้ตรงที่จับเป็นไม้ด้วย น่ารัก น่ารักมากค่ะ ใครชอบอะไรแบบนี้ก็ รอดูได้เลยนะคะ Tory Burch นี่ตรงนี้เป็นไม้นะคะ น่ารักมาก เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ นี่ เป็นแนวสปอร์ตหน่อยค่ะ เป็น Tory Sport ผ้านิ่มมากนะคะ ถ้าจะใส่สบายมาก อ้อ นี่ให้ดู กระโปรงรองเท้าคู่นี้คือน่ารักมาก น่ารักมากๆ มากค่ะ นี่ก็เป็นอีกลุคหนึ่ง ก็ sneaker คู่นี้อยากแนะนำมาก sneaker น่ารักมากๆค่ะ ณิชาหมายตาไว้แล้วว่า จะต้องได้มันมา สุดยอด เดี๋ยวเราจะมาทายกันนะคะ ทายกันว่าณิชาชอบลุคไหนมากที่สุด ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองทายมานะคะ มีลุคนี้ด้วย นี่ลุคนี้ก็น่ารักมาก ตัวนี้มี detail มากค่ะ คือเป็นผ้า silk นะคะ แล้วก็แต่ผ้าคือผ้านิ่มมาก ตรงนี้เป็น belt ที่ detail เยอะมาก น่ารักมาก ใส่ สวยมาก ใส่กับ sneaker แล้วดีมากๆค่ะ น่ารักมาก นี่ก็เป็นอีกตัวที่ใส่ไปชิลๆทะเลได้ มีรองเท้า ใช่ค่ะ ชุดสวยมาก อย่าลืมรอดูนะคะ Tory Burch Thailand นะคะ นี่คู่นี้ก็น่ารัก มีชุดนี้ ชุดนี้น่ารักมาก เป็นกระโปรงยาว กับเสื้อครอปนะคะ ค่ะ พัทธิรา นี่ กางเกงตัวนี้คือดีมากๆ ชอบมากฝากด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนรอดูที่เมืองไทยได้เลยนะคะ เพราะว่าณิชาก็จะรอที่เมืองไทยเหมือนกัน ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆ นี่กางเกงตัวนี้ รับรองว่าใส่แล้ว หุ่นดีแน่ๆ แน่ๆ ชอบมากๆ มี2สีนะคะ มีสีแดงแล้วก็สีกลม นี่มีชุดนี้ด้วย น่ารักมาก ใช่ สวยทุกชุดเลยค่ะ นี่ก็เป็นลายพรินท์นะคะ น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมากๆ คือมันเป็น detail ที่น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็นกระโปรงยาวนะคะ ฮัลโหล นี่แล้วก็มี evening dress ชุดนี้น่ารักมาก มีสร้อยคอที่ unique จริงๆ สวยมากๆ น่ารักมากๆค่ะ รับรองใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่ๆ มีกระเป๋า ทรีอันนี้ลุคเมื่อกี้น่ารักมาก ใส่กับรองเท้าที่เป็นไทเม็ก นี่ ตัวนี้ชอบมาก ชอบมากๆ กับรองเท้าคู่นี้ รองเท้ามีตุ้มๆ น่ารักมากค่ะ
就係頭先你嘅係咁講，係啊，
สวัสดีค่ะ นี่ตัวนี้น่ารักมาก
咁我大陸有嗰個教
นี่ sneaker มีอีกสีนะคะ นี่สีกลมนะคะ น่ารักมาก มีเขียวมีกลม แล้วก็จะมีแดงด้วย ลุคนี้ก็น่ารักมาก
一樣年紀嘅差唔多。
สวยใช่ไหมคะ แต่อยากให้ดูกระเป๋าใบนี้มาก กระเป๋าใบนี้ณิชาชอบมากค่ะ
哦，即係將會通常都咁樣
อืม
我有諗過加唔加字嚟嘅，不過後尾
คือมันมีเอกลักษณ์มากๆ รับรองสะพายแล้วไม่เหมือนใครแน่ๆ อยากได้มากๆค่ะ รอเข้าเมืองไทย แล้วก็มีลุคนี้
我就係咯，嚇都係啊。
คิดถึงค่ะแม่
啊。
นี่ รองเท้า น่ารักมาก อยากจะแนะนำ กระโปรงก็น่ารักค่ะ แล้วตรงนี้มีแบบนี้ด้วยน่ารัก โบ นี่ก็เป็นเสื้อ อยากเจอณิชากลับไปกรุงเทพแล้วถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันนะคะ นี่ก็กับ sneaker อีกแล้ว น่ารักมาก นี่อันนี้ที่บอกว่ามีสองสีค่ะ นี่คือสีขาว เสื้อ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นอีกลุคหนึ่ง อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สีสัน แบบ มีลาย มากๆค่ะ นี่ รองเท้า นี่ ชุด ให้ทายว่าณิชาชอบลุคไหนมากที่สุดเท่าที่ถ่ายมา มีใครจะทายได้บ้าง น่ารักมากเลยเนาะ น่ารักมากๆ มีตรงนี้ด้วย นี่ตัวนี้คือดีมากๆค่ะ ฝากสวัสดีมัมด้วยได้ค่ะ ให้มาหน่อยเลยว่าณิชาชอบลุคไหนมากที่สุด นี่ก็น่ารักมาก คือ ไม่เหมือนใคร ใครชอบสเวตตี้น่ารักน่ารัก กระโปรง นี่ เป็นลายที่ผสมความเอเชียเข้าไปด้วยนะ ค่อนข้างดูทุกอย่างคือ detail น่ารักมากๆ ชุดสวยทั้งนั้นเลยใช่ ชุดนี้น่ารักมากๆค่ะ ไทยมาเร็วตอนนี้ ถ่ายทุกอย่างเกือบหมดแล้ว ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว มีกระเป๋าด้วยนะคะ ป้ากบเอาสักชุดไหม ถ้าใครอยากได้ชุดไหน เดี๋ยวเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่อัปเดตได้ใน PP Group เลยนะคะ นี่จะให้ดูกระเป๋า ไม่ใช่ กระเป๋า เรียบๆนะคะ แต่ว่าเราสามารถ ผูกตรงนี้ไปได้ด้วย แบบว่าเลือกลายที่เราชอบได้ผูกแบบนี้เลย เลือกสีอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คือกลางป่า อันนี้น่ารักมาก มีกระเป๋า มี detail น่ารักมากค่ะ นี่หรือว่าจะเอามาผูกเป็นแบบนี้ก็ได้นะ Tory Burch ให้ทายว่าณิชาชอบลุคไหนมากที่สุด เดี๋ยวจะเฉลยแล้ว จริงๆชอบหลายลุคมากๆเลย นี่ อันนี้ตุ้มหูอีกอันหนึ่ง แบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆ มีตุ้มหูอันนี้ด้วยค่ะ ตุ้ม ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะคะ ยังไม่มีใครทายเลยว่าณิชาชอบชุดไหน เดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะ ชุดที่ชอบมากๆที่คิดว่า ใส่บ่อยๆมากๆของณิชา <laughs> คือชุดนี้ ค่ะ ชุดเดรสชิลๆกับ sneaker น่ารักน่ารัก ที่มี detail คือดีมาก นี่ ดีมากๆ ก็ ของน่าจะเข้า Tory Burch Shop ในเมืองไทยนะคะ น่าจะช่วงเดือนมีนายังไงทุกคนก็ต้องรอติดตามกันนะคะ Tory Burch ค่ะ Tory Burch ยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ณิชาจะ ไปดูของต่อแล้ว คือน่ารักมาก เดี๋ยวแถมกระเป๋าอีก น่ารักมากค่ะ คอลเลกชันนี้ต้องติดตามนะคะ วันนี้ณิชาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย